สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Home Sweet Home นะครับ เกมนี้เนื้อเรื่องมันบอกสั้นๆว่ามันเป็นบ้านที่แสนอบอุ่นของเรานะครับ แล้วก็เราจงไปที่นั่นโดยด่วน ก็ไม่รู้ว่ามันสื่อถึงอะไรนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเนาะ อันนี้มันตัวอะไรอะ เอ่อ เหมือนเป็นเออ <laughs> คือตัวอะไรอะ มีหกขาหัวใหญ่ด้วย เฮ้ย เราโผล่มาจากรูเหรอเนี่ย เดินเข้าไปได้ไหม หรือว่าเราเป็นในตัวนั้นไหม ไม่มีโมเดลตัวละครด้วย โอเค มีเสียงหมาด้วยนะ ไม่รู้ว่าเสียงหมาที่บ้านผมมันเห่าหรือว่าเสียงในเกมวะเนี่ย ก็จะมีบ้านหลายหลังเลยนะ คือจุดประสงค์เกมนี้ผมยังไม่รู้เลยนะว่าให้เราทำอะไร เดี๋ยวเราจะมารู้พร้อมๆกันเลยว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ที่นี่ มีความลับอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ครับผม ทางก็สว่างอยู่ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ บรรยากาศก็ได้อยู่นะ ทำไมหมู่บ้านมันคือหมู่บ้านอะไรเนี่ย ทำไมมันเงียบกิ๊บไปเลย แป๊บนึง ผมเดินมาเจอเอ่อ ที่แปลกอันนึงตรงนี้ เหมือนเป็น ตู้ไฟฟ้าเหรอ กดไม่ได้นะ เอ้ยเดี๋ยวนะ หรือว่ามันเคาะได้ทุกบ้านเลยวะเนี่ย ใช่จริงด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่ก่อน หรือว่าเราต้องเคาะทุกบ้านเลยอะ อย่าบอกนะ ถ้าเคาะทุกบ้านเนี่ยก็คือแบบชิบหายเลยนะ มีกี่หลังวะเนี่ย มีเป็นร้อยหลังเลยนะ เหมือนเคาะเฉยๆไปเนี่ย ใช่จริงด้วย เหมือนเคาะเฉยๆครับผม หรือว่าเราต้องหาบ้านที่มัน อยู่ใต้แสงไฟตรงนี้ มีใครอยู่ปะเนี่ย หมู่บ้านเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง เอ่อ sound effect มันหายไปสักครู่หนึ่งนะ มันเป็นเสียงหมาในเกมนะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเสียงหมาในแถวบ้านผม ชิบหายละ ให้เคาะทุกหลังเลยปะเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะเคาะหลังไหนวะเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึง เราต้องสังเกตดู มีไม้ ตรงนี้มันแปลกสุด ไม่มีใครตอบ แปลว่าไม่มีใครอยู่บ้านสินะ หรือว่านอนกันหมดแล้ว อุ้ย โอเค รู้สึกว่าเราต้องไปซ่อมสินะ โอ้ เสียง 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 ตรงนี้ใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่เหรอ อืม ตกใจหมด <laughs> เสียงดับเหมือนเสียงรถดับเลยอะเสียงไฟดับอะ อ่า เป็นเอ่ม ถังขยะ มาตั้งอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ล้มเหรอใครทำล้มอะ <laughs> อุ้ยตัวมันใหญ่มากเลยไอตัวที่เราเห็นตอนแรก เราต้องวิ่งหนีปะเนี่ย บ้านที่แสนอบอุ่นของเรา มันน่าจะวิ่งมาฝั่งนี้ เราต้องตามไปปะเนี่ย รู้สึกว่าเราต้องตามไปนะ ตรงนี้มันมีที่เข้าด้วยอะ อ่า สวัสดีครับ เมื่อกี้ใครครับผม มันเป็นห้องอะไรอะเป็นตู้เทนเนอร์นะ สับโดดเข้า โอ๊ย ศพคน มัน เปิดไฟไม่ได้เหรอเนี่ย มีศพคนครับ <laughs> มาตอนไหน สวัสดีพี่ชาย เออ เฮ้ย อ่า ก็คืออะไรแหละ มีหอมทุกอย่าง คุณมีทุกอย่างที่นี่ อ้าว หายไปแล้ว เราต้องเก็บอะไรปะเนี่ย มันบอกว่าเรามีทุกอย่าง อะไรสักอย่างเนี่ย มีทุกอย่างอะไรที่นี่ โดดได้ด้วย โดดสูงนะนะ จำไปเลยแล้วกัน ตรงนั้นมีแสงสว่างอะ ตรงนู้น เราวิ่งไปดูดีกว่า อันนี้เราวิ่งกลับไปเนี่ย หรือว่าวิ่ง วิ่งไปข้างหน้านี่หว่า ลืม ตรงนี้มีแสงสว่าง ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ดีครับ อ๋อ น่าจะให้มาซ่อมไฟสินะ โอเค เลือกอาวุธอย่างหนึ่ง เพื่อป้องกันตัวเองนะ มันมี เอ่อ อ่า มันมีเข็มแล้วก็สติ๊กก็คือไม้ แล้วก็ปืน เลือกอาวุธอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันตัวเองสินะ อืม ถ้าเบสิกแล้วอ่ะ มันจะเป็นเห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหม ใครๆเขาก็เลือกปืนใช่ไหม เพราะว่ามันง่ายต่อการใช้งานดี แล้วก็ชัวร์กว่า แต่ว่า ใครจะไปคาดคิดล่ะครับว่าไอ้ตัวนี้มันจะยิงด้วยปืนตายหรือเปล่า มันอาจจะแพ้พวกไม้หรือว่าพวกเข็มอะไร แต่ว่าที่ผมเห็นแปลกสุดนะ ก็คือ อันนี้เลยเข็ม ขอเอาอันนี้แล้วกันนะ ตอนนี้คุณสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น กดชิปซ้ายค้างไว้เพื่อให้วิ่งไวขึ้นนะ ตอนนี้เราสามารถวิ่งไวขึ้นนะ อันนี้มันก็ไวปกติเลยนี่ แล้วเข็ม เราเก็บเข็มมาใช่ไหม เราเอามาใช้ยังไงอะ เราเก็บเพิ่มได้ไหม <laughs> เมื่อกี้ลืมดู ขอไปดูใหม่อีกรอบนึง ไม่ได้ เก็บไปแล้วหายไปเลย น่าจะป้องกันในตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ มันคือตัวอะไรไม่รู้อะ มีหกขาด้วยนะ เออเออได้ยินเสียงเพลง ข้างข้างหลังนี้ใช่ไหม อ่า เราเข้าถูกทางไปเนี่ย ไม่ถูกทางนี่ ต้องเข้าฝั่งนู้นดิ โอเค ฝั่งนี้ เอ่อ นี่ไง หน้าปกเกม น่าจะเป็นสุสานปะเนี่ย ถ้าเราวิ่งไปปั๊บ อุ๊ย มีรูปปั้น สองอัน มันจะขยับไหม ข้างหน้ามีอะไรวะ <laughs> ไม่กล้าวิ่งไปวะ ฮึบ ฮึบ โอ้ เอาให้เราเลือกหนึ่งเครื่องมือ อืม มี อ่า เอ่อ มีแว่นตาแล้วก็ไม้กางเขน แล้วก็กล้องสองตา อันนี้เป็นเหมือนเป็น เป็นกระสุนปืนน่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บกระสุน เอ้ย เราไม่ได้เก็บปืนมาดิ อืม ยังไงวะ อันตรงนั้นเราเก็บไม่ได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้เก็บปืนมา เราต้อง <laughs> ไม้กางเขนแล้วกันนะ เก็บ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันมาคุยกับเราด้วยอะ คือคุณคิดว่าไม้กางเขนนั้นจะช่วยให้คุณพ้นจากความชั่วร้ายได้หรือไง เอาแล้ว ไม่ได้ใช่ไหม เออ เฮ้ย เฮ้ย ออกมากี่อัน มีผม อันนี้ไม่ใช่ มันเป็นศพแน่นอน หุย คืออะไรอ่ะ เราต้องรีบวิ่งปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะมีผีโผล่ขึ้นมา ตอนนี้มีแสงไฟด้วย เอา บ้าน ทำไมบ้านมันทะลุ เอ้า เอ้า มันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะ ผมนึกว่าผมตกแมปนึกว่าบั๊กเกมวะเนี่ย เราต้องวิ่งไปหามันปะเนี่ย อ่า ไปยังไง โอเค เหมือนว่าเราต้องเดินไปตามทางนี้ใช่ปะเนี่ย โอเคจริงด้วยฮะ เดินไปหามันใช่ปะเนี่ย <laughs> มันตัวอะไรอ่ะ มันดู มัน มันอยู่น่ากลัวมากเอ้ย มันไม่ได้อยู่น่ากลัว มันดู มันอยู่น่ารักมาก เฮ้ย เดี๋ยวมาถูกปะเนี่ย โอเค แล้วยังไงต่อ ให้เราลงไปข้างล่าง ใช่ไหมเนี่ย เอา ลง มนุษย์ เอาเฮ้ย เข้ามาในมิติรูมเขาเรียกว่ารูมอะไรนะ อย่าบอกนะให้วิ่งหนี อ่ะ ชิบหายแล้วเขาวงกต ไม่ชอบเลยฮะ เขาวงกตอืมอุ๊ยตรงนู้นมี ตู้สิ เดี๋ยวนะ อันนี้คือไม่เป็นกระจกสีฟ้า นึกว่าเป็นท้องฟ้าข้างนอก ข้างหน้าอันนี้เป็น จุดสีเขียว มีโลงศพด้วย อันนี้อะไรอ่ะ คือหนาม เปิดไม่ได้ฮะ เราโดนไปเราจะตายไหม ไม่ตายด้วย ฮึบ เฮ้ย รู้สึกว่าประตูตรงนี้มันเปิด ชิบไปละ มันคืออะไรอ่ะ แชวบไม่มีนะ เอ๊ะ เหมือนว่าเราต้องโดดด้วยเนี่ย จริงด้วย ใครมาห่าวอะไรแถวนี้ละงงก็ไปนอนสิพี่ มาแล้ว รู้สึกว่าเราต้องวิ่งหนีเลยนะ มานะ ฮึบไปตรงนี้ไง อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย มันคือ คนนี่หว่า ไม่ใช่ ต้องโดนก่อนปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยมืดมาก แป๊บนึงนะ ประตูมันไม่เปิดอ่ะ ขอดูแป๊บนึง มันคือตัวอะไร ไอตัวนั้นใช่ไหม อุ๊ยเสียงมันใหญ่มากอ่ะ อ่า เดี๋ยว ผมว่าผมลอง <laughs> เหยียบตรงนี้ก่อนดูไหม มันก็ไม่ได้เป็นไรนี่ จวบ สวัสดีครับ เอามีประตูตรงนี้ด้วย ประตูตรงนี้ก็ไม่ได้เปิด ประตูสีเขียวตรงนี้ กดอะไรไม่ได้เหรอ ผมว่ามัน ไอ หุ่นพวกนี้มันทำอะไรได้ปะเนี่ย เราต้อง ดึงไปปะวะ มันกดไม่ได้แฮะ โอเค ขอลองที่ใหม่แป๊บนึง ขอลงศพตรงนี้ละ มันอยู่นี่ ต้องเดินไปหาปะเนี่ย สวัสดีสวัสดีลูกพี่ โอ้ เฮ้ย เหมือนเป็นเอเลี่ยนนะเนี่ย เออ เอ้า อ่านไม่ทัน สับก็เร็วเร็ว อ่านไม่ทัน อะไรเหมือนมีอะไรจะชนวะเนี่ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ เป็นดาวเหรอ พี่ข้างหลัง หมุน เอาหมุน ไม่มองข้างหลังเลยเหรอ ข้างหลังมันคือ <laughs> มันคืออะไรเงี้ย ลูกบอลเหรอ อันนี้เราต้องมายืนดูปะวะเนี่ย โห มันใหญ่มากเลยนะ มันเป็นเหมือนเป็นดาว <laughs> เป็นดวงดาวอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แฮะ เราต้องหาที่ไป ดูตรงนี้ก่อน ยังไม่เปิดดิ แวบเอ้ย เปิดแล้ว จริงปะเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่ อันนี้มันประตูอันเล็กนี่หว่า มันยังไม่เปิด หรือว่าประตูเดียวกันกับที่เราเจอเมื่อกี้วะ ใช่ไหม เสียงมันอยู่ฝั่งเนี้ย ให้เราทำอะไรวะ มันเป็น puzzle แน่นอนอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอหาทางแป๊บนึง อันนี้มันทางใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย ทางใหม่เหรอ เฮ้ย ทางใหม่จริงด้วย โอเค ตรงนี้มีรูครับ รูเหมือนที่เราโผล่ออกมาตอนแรก ออกไปข้างนอก ออกมาที่เดิม มันเป็นรูอะไรอ่ะ มีแสงไฟตรงนี้ อ่า ลองศพล่ะ จะจะโผล่ออกมาสุ่มสี่สุ่มห้านะ ไม่รู้ละ วิ่งไปก่อน แล้วพวกเข็ม พวกเข็มพวกอะไรที่เราเก็บมา มัน มันเอาไปใช้ยังไงอะ เหมือนว่าเราต้องเลือกอีกแล้วนะเนี่ย เวทมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งให้เราเลือกนะครับ อ่า ส่วนตัวผมจะชอบสี สีแดงแล้วกันนะ หรือว่าสีเขียว สีเขียวมันก็ดูแบบ ธรรมชาติ กระสุน กระสุนเรา เก็บไปได้เลย แต่ว่าเราไม่ได้เก็บปืนมา เอ้า โอเค อืม เราเก็บมาแล้ว ก็รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าได้ เหมือนกลับบ้านแล้ว อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเราต้องวิ่งหนีใช่ไหม โอเควิ่งหนีก็วิ่งหนีนะ โอ้ เฮ้ยมันมีหลายตัวเลยนี่หว่า อีกตัวหนึ่งมันมีนั่งอยู่ไอตัวนี้มันถ้าเราโดนไปมันจะ ตายไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอวิ่งแป๊บนึงขอวิ่งดูรอบๆแป๊บนึง เฮ้ย อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ สวัสดีครับเพื่อนทำอะไรอุ้ยโหมันมาแล้วโอเค เออ ก็คือ อ๋อ เราต้องวิ่งหนีสินะ โอเค มันจะวิ่งตามเราทันได้ไงวะเราวิ่งเร็วขนาดนี้ น่าจะตรงนี้ เคาะ เคาะก่อน ไม่มีหรือว่าบ้านหลังนี้ เอ้า สวัสดีพี่ ยังไงเอ้าเป็นร่างเป็นมนุษย์ อืม ไปที่คุณจากมา ทำไมอ่ะก็คือเราตายแล้วสินะ เอา ก็เหมือนว่า สรุปก็คือบ้านของเราก็คือสุสานนะครับประมาณนี้ก็คือเราตายไปแล้วแต่เรายังเล่ร่อนไม่รู้ตัวไอคนในบ้านเมื่อกี้น่าจะเป็นพ่อเรานะพ่อเราน่าจะไล่ให้เรากลับไป ที่ที่เรามา <laughs> งงๆไงไม่รู้ว่าคลิปนี้มันก็จะงงๆนิดนึงนะผม เออเออไงไม่รู้ว่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ